สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ได้ทั้งรถ ได้ทั้งรัก หนุ่มไปซื้อรถ ดันเจอแฟนเก่า ผู้เป็นรักแรก คุยไปคุยมา กลับมาคบกันเฉย อิจฉาไม่ไหว หนุ่มจีนไปดูรถที่โชว์รูม บังเอิญเจอสาว ผู้เป็นแฟนคนแรก งานนี้มีรื้อฟื้น คุยไปคุยมา ได้ทั้งรถ ได้ทั้งรัก คืนดีกันเฉย เมื่อเร็วๆนี้ วิดีโอภายในโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง ได้สร้างรอยยิ้มให้กับชาวโซเชียลจีน เมื่อชายคนหนึ่งบังเอิญพบกับแฟนเก่าที่นั่น และเรื่องราวก็จบลง ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจ กลับมาคบกันอีกครั้ง ตามรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชายคนหนึ่งในเขตปกครองตนเอง หนิงเซี่ยฮุย ได้เดินทางไปเลือกซื้อรถยนต์ที่โชว์รูม ทำให้เขาได้พบกับเธอ ผู้เป็นรักแรกเมื่อ ห้า ปีก่อน ช่วงเวลาสั้นๆนี้ทั้งสองทักทายกัน ถามไถ่ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน เขาได้ชวนหญิงสาวเดินดูรถไปพร้อมกันกับเขา หลังจากนั้นทั้งคู่ได้มีโอกาสพูดคุยกันในหลายๆเรื่อง ในท้ายที่สุด เขาเอื้อมมือไปคว้ามือเธอ และเอ่ยถามว่าอยากกลับมาคบกันไหม รอลุ้นไม่นาน หญิงสาวก็พยักหน้าตกลงอย่างเขินอาย หลังจากรับชมวิดีโอทำให้ชาวเน็ตต่างเอ่ยแซวว่า นอกจากได้รถแล้ว ยังได้รักกลับคืนมาด้วย อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสงสัยว่าการแสดงของทั้งคู่นั้นค่อนข้างไม่เป็นธรรมชาติ บางทีอาจเป็นเพียงการโฆษณาที่จัดทำขึ้นมาก็เป็นได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ